ก็สวัสดีด้วยครับอยู่การ Delta Review การรีวิว deck Royal Paladin Premium นะผมจะเป็นยังไงจะเป็นก็เชิญรับชมได้เลยครับ
ไปเลย
เอาละครับเราก็จะมาเริ่มที่เกรดสูงกันเลยครับผม ใบแรกที่เราผมใส่ก็คือ อ่ามิเลียสครับใส่หนึ่งใบ เป็นตัวเริ่มเลยครับจั่วได้ quick kill trigger ที่ใส่ก็จะเป็นคียโซบวกหมื่นคีริวคีนี่ แล้วก็คีนี่ แล้วก็ใส่เป็น draw ใส่ draw สองใบ เหตุผลที่ใส่ draw สอง draw พี จี สองใบ เดี๋ยวก็รู้อยู่ใน deck แล้วก็ heal ใส่สี่ใบเป็น heal ฮิวมิโกะใครไม่อยากใส่ heal ลายนี้ก็ใส่ heal ก็ใส่เป็น heal ลายม้า หรือจะไปใส่ heal by heal ก็ได้ แล้วแต่
ครับ ก็เรียกว่าเป็นแบบเน้นคลิหนักๆ
ใช่ เพราะ deck นี้เป็น deck ที่แบบว่าเกมเร็ว
อัดแรงๆ ให้ได้เร็วๆ ไม่งั้นแล้วก็บ๊ายบาย
เออ แล้วก็ตอน อี บี สิบสี่ ออก เปลี่ยนจากคีใบนี้เป็นใส่เป็นคีพิทักษ์สามหมื่นได้ จาก deck จะกลายเป็น deck คีสิบสองทันที มันจะกลายเป็น deck Brave นะครับ <laughs> ผมก็จะใส่วันนี้สำหรับ trigger ลืมบอกไปว่า deck นี้เป็น deck อันไม้นะครับผม น่าจะมีบอกในคลิปแหละเอาละครับเกรดหนึ่งอ่า ใส่เป็นเลกิอุสใส่มาสองใบเป็น พี จี อันไม้เทคของมันบอกว่า Brave อ่า เมื่อมันเป็นเมื่อมันลงช่อง guardian ถ้ามันเป็นอันไม้ soul charge หนึ่งถ้ามีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่า ใช้ใบนี้ได้โดยไม่ต้องทิ้งมือ ใบต่อมาเป็นซีซิลุสใส่สามใบเป็นทิ้ง stride ถ้ามีคีทิ้ง stride มาถอดอ่าเปลี่ยนซีซิลุสอ่าใบนี้เป็นใครได้บ้างวะเดี๋ยวนะนึกก่อน ใส่เป็นไอตัวศูนย์สี่ที่บอกว่าเห็นเกรดสองลง จี บี ศูนย์สี่นะมันที่บอกว่าเห็นเกรดสองลงมันจะบวกพลังทั้งคอลัมน์สองพันใส่ตัวนั้นก็ได้ แล้วก็ใส่จอมเวทแห่งดามัสคัสใครไม่ชอบจอมเวทแห่งดามัสคัสมีตัวเลขหนึ่งที่เทคเหมือนกันก็จะเป็นหมาโปรโม ใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะใส่เป็นเซริม เซริมหน้าที่คือเป็นเกรดสองเกรดสองจำแรงครับผม เพราะว่ามันมีเทคบอกว่าไว้เป็นเอาไม้เกรดมันจะบวกหมื่นถ้าอยู่ถ้าอยู่ในกอง แล้วก็ของ V ที่ผมใส่ก็จะเป็นอ่ากรอมอริสหน้าที่คือเอามาเก็บ drop เกรดสองเอาไว้บนกองหรือใต้กองก็ได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะไว้ใต้กอง เพราะว่าไว้บนกองมันจะไว้ใช้ในการ drive แล้วก็ใส่เป็นโปรโมเอดิสเอดิสหน้าที่คือเอาไว้เปิดหาอันไมลงเติมสนามกับอ่าเอาเอาไม้เข้า soul เพื่อเติม soul ในการเล่น แล้วก็ดีดใบนี้กลับขึ้นมือเพื่อเป็น shield ในการป้องกัน เกรดหนึ่งก็จะใส่ประมาณนี้
ต่อไปเราไปกันที่เกรดสองนะครับผม
เกรดสองที่ผมใส่ก็เป็นริวาโลใบใหม่ครับ หน้าที่ของริวาโลก็คือเอามาเติมเกรดสองอย่างเช่นซูไลมาน ซึ่งผมใส่มาสี่ใบ แล้วก็อัลเบียนใส่มาสามใบ combo ในการเล่นอ่ะผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะ ถ้าคุณมีใบนี้บนมือ แต่คุณไม่มีสองคนนี้บนมือ คุณสามารถลงริวัลโล blast หนึ่งกระโดด อย่างนี้ได้ ถ้า blast หมดถอด soul ก็ได้ในการ call อืม ได้เหมือนกัน หรือว่าคุณจะทำอย่างนี้อะไร ลงอย่างนี้ หาตัว boost เล่น ก็ call เซริมมา เพราะเซริมบอกว่า G break อ่า ไม่ใช่ G break สิไว้เป็นเอาไม้มันจะนับเป็นเกรดสอง ลงอย่างนี้ก็ได้ ตามความชอบ แล้วก็สถานการณ์ของสนามเรานะครับผม เกรดสองก็ใส่ประมาณนี้ครับผม ใครอยากเพิ่มตำแหน่งเกรดสองก็ไปสามารถลดเกรดหนึ่งลงได้นะครับ อืม ประมาณนี้แหละ ต่อไปเกรดสาม
ต่อไป
ผมใส่เป็นเอาไมบล็อกสิบสี่ใส่มาสามใบ แล้วก็เป็นเอาไม ที ดี ใส่มาสี่ใบส่วนอ่าตอน อี บี ออกสามารถเปลี่ยนเอาไมคนนี้เป็นเอาไมของ Ariel ดี วาย ไน เอาไมได้เลย เพราะว่าเอาไมคนนี้เทคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนคนนี้ใส่ไว้ เพราะว่ามือ Brave มันมีประโยชน์ตรงที่มันบวกห้าพันและบวกหนึ่งคีก็คือตีกดดันได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน G Zone ผมบอกก่อนว่า deck ผมไม่ใช่ deck Brave เพราะฉะนั้น G Zone ผมจะไม่มี Brave เลยสักกระใบแทบไม่มีดีกว่าต้องพูดงี้ อ่ะผมใส่เป็นผู้ก้าวข้ามสวรรค์เอาไม้ใส่มาสองใบ ศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาใส่สี่ใบ เซนโบดากอนใส่สองใบ อ่า Saint of Twin Swords ใส่สามใบ แล้วก็ฟีเดสใส่ใบหนึ่ง ใครไม่อยากใส่ฟีเดสไปใส่ซีบีได้ หรือไม่ก็ไปเพิ่มตำแหน่งให้กับอ่าเซนทวินซอสก็ได้ ส่วน G guard ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นอ่าอีเกรนใส่มาสี่ใบเลย เพราะว่า G guard ที่เหมาะกับเอามาจะมีสองใบก็จะเป็น G guard บล็อกสิบสี่ซึ่งใบนั้นจะเล่นกับ Brave ซึ่งผมจะบอกไว้เลยว่า van ผมไม่ใช่ van ที่เป็น Brave เพราะฉะนั้นใบนั้นจะไม่สามารถใช้กับ Vanguard ได้ และที่สำคัญ deck นี้ก็ใช้ใบนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนคุ้มค่าหน่อย ส่วนใบนี้ใส่มาเพราะว่า อ่าเผื่อเล่นใบนี้ไม่ได้ แล้วก็เอาใบนี้เป็นตัวช่วย แล้วก็พอ counter blast เราหมด เราก็สามารถเล่นเป็นเซนโบเพื่อปิดเกมได้ ประมาณนี้สำหรับ G Zone
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงลืมบอกไปว่า อ่า ใครที่ไม่ชอบเซนโบสามารถไปใส่เป็นลูมินัสโฮปได้ แต่ลูมินัสโฮปมันจะใส่มาก็มันจะได้แค่พลังดิบๆ แค่บวกเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งเหตุผลแล้วก็ใส่เซนโบมามันดีกว่าตรงที่ อ่า มันบวกคีย์ได้บวกพลังได้ตาม rear guard ในสนามเราประมาณนี้
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการ test combo skill ให้ดูกันคร่าวๆเป็นการสอน combo skill คร่าวๆของ deck นี้นะครับผม ไป
deck อ่ะโอเค deck นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น deck ที่ต้องแห่ตั้งแต่เกรดสองเพราะฉะนั้น คุณต้องบริหารทรัพยากรให้ดี อืม เกรดหนึ่งที่แนะนำให้ ride ได้กอมอริส แล้วก็ อ่ะ ไอพวกเนี้ยแนะนำให้ ride ได้ ถ้าสมมติจำใจจริงๆ ride ต้อง ride เป็นคนนี้ก็ ride ซะ แต่คนนี้แนะนำว่าไม่จำไม่ ไม่มีเหตุจำเป็นต้อง ride ไม่ควร ride ไปใบนี้ เพราะว่าใบนี้มันเป็นตัวเติมบอร์ดแล้วก็ตัวเป็น shield ในมือด้วย ของขวัญ ride เป็นดามัสคัสแล้วกันนะ ride เป็นดามัสคัสแล้วก็อ่า ลงคนนี้ก็ได้ soul blast หนึ่งเปิดเจ็ดหาอันไม call ลง rear อันไมที่ผมแนะนำให้ call จะเป็นอ่า คนนี้ เจ็ดหนึ่งเราก็สามารถบุกได้แล้วถ้าเกิดสมมติมือเราพร้อมเจ็ดสิบเก้าอือฮึเกรดสองลง เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ มุสโซ ดิอ่ะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่มุดมุดอันนี้เข้า ดีดคนนี้ขึ้น อืม แล้วก็เกรดสอง ride ปุ๊บ ถ้าสมมติเรามี counter blast แล้วอยากเติม board blast หนึ่ง call คนนี้ได้ หรือจะ call เป็น อ่าซูไลมานก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็ไอใบที่นี่ก็ลงมา soul blast เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ต้อง soul blast ด้วยใช่ soul blast อีกหนึ่ง เปิดเจ็ดอ่ะ สมมติเราผมเจอใบนี้ call ลงมาเก้าหนึ่งหมื่นยี่สิบเอ็ดอือฮึแล้วก็เกรดสามแนะนำให้ ride เป็น Aerial Device ไอบูสกายไนท์เอาไมนะครับผม อืม แล้วก็แห่ตีแห่ตีไป ที่ส่วน G Unit ที่ผมแนะนำให้ stride ครับ ไม่มีบอร์ดให้เล่นเป็นฟีเดสถ้ามีบอร์ดให้เล่นเป็น Aerial Divine Knight เอาไมอืมแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าไม่มีบอร์ดเล่นเป็นคนนี้ มีบอร์ดเล่นเป็นคนนี้ สมมติมีบอร์ดแล้วอยากปิดเกมแล้ว counter blast เรามีสักประมาณสักสี่ใบ คนนี้ก็ได้ฟีเดสเอ้ยทวินซอสแต่ต้องอ่าเช็คบอร์ดให้ดีนะครับ เช็คบอร์ดเช็คเกรดสองในหลุมอะไรเงี้ย ในหลุมในกองนับให้ดี ว่ามีกี่ใบ จะเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับการแบบว่าเล่นนะครับ ก็ถ้าส่วนตัวที่ใช้ปิดของ deck นี้ อืมแป๊บนึงนะ ตัวที่ใช้ปิดของ deck นี้แป๊บหนึ่งสักครู่ จะมีคนนี้ปิดแรงมากถ้าสมมติ G Zone หงายเยอะ คนนี้ปิดได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น condition รอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น condition รองเหมือนกัน แต่เป็น condition รองที่มีประโยชน์ ตรงที่ถ้าสมมติเราเล่นเซนทวินซอสปิดไม่ลง แล้วเราสามารถรอดมาได้ กดเซนโบเซนโบบอกว่าอ่าหงายตัวเองต่อ rear หนึ่งใบในสนาม บวกสามพันถ้ามี G Zone หงายสองใบหรือมากกว่าบวกหนึ่งคิมีห้าใบก็บวกหนึ่งหมื่นลองคิดสภาพว่า van เรายืนยี่สิบแปดบวกไปสามแปดเป็นสี่แปดสี่แปดสองคิต้องล่อ พี จี แม่ก็ G กาเขามาได้ อืม ประมาณนั้นถึงจะรอด ครับผม Condition หลักก็ประมาณนั้น condition รองก็ประมาณประมาณนั้นเหมือนกัน ครับผมสำหรับ deck นี้ก็ประมาณนี้แหละ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่ต้องแห่
อืม
ต้องโถมต้นเกมให้หนัก ไม่งั้นปลายเกมก็ไม่รอนะครับ
ใช่ครับ
ต้องเล่นเป็น deck เกมเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็น deck ปลุกผีด้วยครับ deck นี้
อืมเพราะว่ามาจากของเก่า
ใช่ เก่าแก่ตั้งแต่ภาค G
แบบเช่นเซนโบนี่ก็คือแบบมาจากบล็อก <laughs> แรกนู่นตอนภาค
บล็อก
G
ภาค G บล็อกไหนวะศูนย์สอง
บีที หนึ่งหรือสอง
เดี๋ยวขอเช็คกัน
หนึ่งเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออจำได้ว่าหนึ่ง <laughs> นะครับ
เก่าเก่าเก็บมาก
คือเก่ามากครับผม
ส่วนใครอยากจัด Brave ก็จัดได้ครับ แต่ตอนนั้นต้องรอตอน อี บี ออก มันจะเป็น list คนละแบบกันเลย
นะครับ
ก็ deck ไอถ้าเป็น deck นั้นตัวหลักของ deck ก็จะกลายเป็นฟรีเดสแล้วก็จะเป็น ไอ้นั่นเป็นตัวตัวหลักเหมือนกันเดี๋ยวนะนึกชื่อก่อนฟรีเดสแล้วก็อ่าอืมอะไรวะ เดี๋ยวนั้นนึกก่อนฟรีเดสไวโอลินิสอะไรอย่างนี้ไวโอลินิสมันมี text boost เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้สำหรับ deck เอาไม้นะผม ที่ปลุกผีมา <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะลองทดไอรับรับรู้ประสบการณ์การเล่นรอยัลในยุคภาค G แล้วผม ก็สามารถลองจัดได้ของก็หาง่ายในระดับระดับหนึ่ง เพราะว่าใบนี้ ซื้อบล็อกไอ้ บี ที ศูนย์หก ฝั่งร้อยฝั่งรอยัลมันสุ่มหาโคตรง่าย ส่วนใบนี้กล่องห้ากล่องห้าเก้าก็มีขายห้าเก้ารอยัลทีดี แล้วก็อันนี้บล็อกสิบสี่บล็อกสิบสี่ก็หาง่ายอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันนั่นคนไม่ค่อยซื้อกันแล้ว แล้วก็ ที ดี เพิ่งออก ใบที่จะหายากหน่อยก็จะเป็นเซนโบกับเซนทวินซอนแล้วก็อีเกรนสามใบ
นะครับผม
นอกนั้นก็จะเป็นของแบบว่าหาง่ายตามท้องตลาด ครับผม
ก็โอเค ถือว่าเป็น deck ที่น่าสนใจอีกหนึ่ง deck เลยทีเดียว จะตามกันได้
ใช่
เล่นสนุกสนุกเพลินๆนะจ๊ะ
ใช่ อืม ส่วนถ้าจะเป็น deck รอยัลที่ตอนนี้แบบว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดก็จะเป็นรอยัลบัสเตอร์
นะครับ
อืม ซึ่งผมไม่ทำเพราะว่าผมไม่ชอบ
<laughs> ใบแอดเราใบแอดเราใบแอดตัวตัว
ไม่ มัน มันเล่นแล้วเบื่อไม่ใช่หรอก เล่นจนเบื่อแล้ว เออ ตั้งวีก็เล่นจะวีก็เล่นจนเบื่อพรีเมียมก็ลองจัดแล้วแม่งก็ไม่เข้าไม่ใช่ทาง
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะคลิปนี้กับการรีวิว deck Vanguard Royal Paladin สายเอาไม้
อืมใช่เอาใหม่
ใช่ไหม ใช่ครับผมนะ แต่ไม่ใช่เวฟ
ใช่ ไม่ใช่เบรฟ
นะครับผมนะ ชอบไหมชอบแล้วแชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike DELTA Review มี Fanpage นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเลย
อืมแค่ไม่อัปเดต
นะจ๊ะ ก็โอเค ฝากติดตามหน่อยนะจ๊ะ คลิปใหม่ก็จะพยายามลงให้เยอะกว่าเดิม เท่าที่จะทำได้นะครับ
ก็จะอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆแปลกๆมาโผล่มาบ้างก็นั่นนะครับ
จะ พยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแต่คลิปนี้ไม่มีแล้วก็ขอลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกัน วู้ฮู้